สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะมารีวิวรถ machine ครับ หรือว่ารถเก็บผลไม้นะ ราคาเกือบ 1 ล้านบาทเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกของผมนะครับ ผมจะเก็บข้างล่าง แล้วก็จะมีทีมงานที่เก็บข้างบนครับ ก็คือเก็บรถ machine นี่ครับ รถ machine สีส้มนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น รถเก็บผลไม้หรือว่ารถ machine นะครับ ความสูงขึ้นไปสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ5เมตร20เซนนะครับ ระบบการทำงานก็จะเป็นระบบไฮดรอลิก ก็จะมีคานตัวนี้ครับ มีทั้งหมด3ล้อนะ รุ่นนี้ก็จะใหญ่สุดครับสีส้ม แล้วก็จะมีสีเหลืองพี่โก้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เก็บในร่องอะโวคาโด เอาไว้ใช้สำหรับเก็บอะโวคาโดที่มันอยู่สูงๆครับ ตอนนี้น้องสังกำลังทำงานอยู่นะ โอ้ครับ ข้างบนก็จะมีตัวบังคับตัวเองนะครับ บังคับเองเลย บังคับด้วยมืออยู่ตรงด้านหน้านี้ นี่ อันนี้ปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงซ้ายขวานะครับ อันนี้ปรับขึ้นปรับลง ตรงแท่นเหยียบก็มีนะ ใช้เท้าเหยียบก็ได้นะครับ นี่ครับ ระบบการทำงานระบบไฮดรอลิก เครื่อง2สูบ นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันดีเซล นะครับในการทำงาน3ล้อนะ ล้อใหญ่ๆเลย มีตัวด้านหลังด้วย ใช้บังคับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ สีส้ม ก็ถามราคากับหัวหน้าหรือว่านายจ้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 100,000 เชคเกล ก็คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 90,000 บาทครับเอ้ยไม่ใช่ 900,000 บาท <laughs> 900,000 บาทนะ ตัวนี้ก็จะมี ถุงที่ใส่อะโวคาโดนะครับ อยู่ด้านหน้าเป็นเหมือนกระเป๋าจิงโจ้นะ เก็บแล้วก็เอาใส่ในกระเป๋าด้านหน้านะครับ รองรับน้ำหนักได้ประมาณเกือบ300กิโลนะ เพราะว่าอะโวคาโดนี่ประมาณตีไปเลย200กิโลครับ แล้วก็น้ำหนักคนก็ตีไปประมาณ100กิโลเกือบ300กิโลครับน้ำหนัก ซึ่งมันจะศูนย์ถ่วงมันจะดีมากนะครับ ตัวถ่วงมัน balance จะอยู่ตรงเครื่องตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องข้างใน เปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเครื่องข้างในไม่เยอะนะ เป็นระบบไฮดรอลิกครับ มีแบตเตอรี่แล้วก็มีตัว คล้ายๆเหมือนเครื่องคูโบต้าเลย ครับลักษณะคล้ายๆกัน เดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวปิดไว้ก่อน <laughs> เอ้ย เสียงดังหน่อยนะครับ เครื่องยนต์2สูบ อันนี้สีส้มนะ รุ่นซื้อเพิ่งซื้อมาปีที่แล้ว นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสีเหลือง รุ่นนี้จะเก่านะครับ อยู่มานานแล้วนะ อันนี้พี่โก้ยกำลังทำงานอยู่นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึง อันนี้ความสูงขึ้นไปจากคานนะ5 เมตร 20 เซนไม่เกี่ยวกับตัว กับความสูงของคนขึ้นไปนะครับนี่ครับปรับขึ้นสูงสุดได้เลย ปกติต้องมี safety นะ <laughs> safety ในการใส่นะครับอยู่ด้านหลัง เป็นเชือกเกาะบริเวณเอวนะครับ ปรับขึ้นปรับลง อยู่ที่คนขับครับ โอ้นายแบบของเรานายแบบ 20,000 วิวนะครับ กำลังทำงานอยู่ อันนี้เป็นแผนกเก็บด้านบนนะของพวกผมเป็นแผนกด้านล่างครับ แผนกด้านล่างก็จะเก็บบริเวณด้านล่างครับ ตอนนี้เก็บอะโวคาโดพันการิน ไอพี่ก้อยเอาอะโวคาโดมาดูหน่อย ครับอันนี้ถุงด้านหน้านะ นี่ครับใส่อะโวคาโดตรงนี้แล้วเราก็จะ กดอันนี้ลงนะครับเอาไปเทใส่ในบล็อก เนี่ยอะโวคาโดพันการินครับสุดยอดเลย สะดวกสบายครับในการทำงาน ที่ประเทศอิสราเอล มีรถ machine ในการเก็บแต่บางที่ไม่มีรถ machine ก็ต้องใช้บันไดนะ แต่จะช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ก็เป็น พวกผมเก็บด้านล่าง เก็บถังนะครับทำงาน <laughs> คุถังนะครับเก็บด้านล่าง ครับเก็บใส่ในบล็อกแบบนี้ เก็บใส่ในบล็อก เนี่ยครับเก็บใส่ถังในบล็อก อู้แสงสะท้อนไม่ค่อยสวยเลย เนี่ยครับเก็บใส่ในถัง การทำงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับรีวิวรถ machine เก็บอะโวคาโด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจทัพอิสราเอลด้วยนะครับขอบคุณครับ